วิธีการดูแลตัวเองหลังจากฉีดโบท็อกซ์นะครับก็คือ 1 อย่าเพิ่งนอนราบ 4 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานอนหรืออาจจะนอนตะแคงไปเนี่ยทำให้ยาบริเวณที่เราฉีดไปมันอาจจะไปกระจายไปบริเวณอื่นที่เราไม่ต้องการทำให้ผลของการฉีดโบท็อกซ์อาจจะไม่ได้ตรงตามที่แพทย์ต้องการนะครับ 2 คือควรหลีกเลี่ยงความร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องอบซาวน่าห้อง steam นะครับการทำโยคะร้อนหรือว่าการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยสามารถทำให้โบท็อกซ์เนี่ยสลายไปได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นการเลี่ยงความร้อนเนี่ยก็จะทำให้ผลของโบท็อกซ์ เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ 3 ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่นะครับหรือว่าพวกของหมักดอง ต่างๆ 4 ก็คืออย่าเพิ่งนวดหน้าหรือว่าทำเลเซอร์ที่มีความร้อนนะครับบริเวณหน้าประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ